ให้เสียงภาษาไทยโดย TANUDAN ติดตามพวกเราได้โดยตรงทางช่อง YouTube และ Fanpage Facebook TANUDAN และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ
บทที่สาม วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีสองพันสิบเจ็ด วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีสองพันสิบเจ็ด ท้องฟ้าที่เคยแจ่มใสกลับมีเมฆหนาทึบค่อยๆคืบคลานมาปกคลุมอีกครั้ง ถ้าเช่นนั้น มาเริ่มฉากสุดท้ายของปีสองพันสิบเจ็ดกันเลยดีกว่า
ดาวินชีจังยังไม่กลับมาเลย
ค่ะ ตั้งแต่คุณโกรูฟเรียกไปเมื่อคืนก็ผ่านมา สิบสอง ชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เหลือไม่ถึง แปด ชั่วโมงก็จะหมดวันที่ สามสิบเอ็ด แล้วค่ะ
ขอเข้าไปหน่อยนะ สวัสดีฟูจิมารุคุง มิสเตอร์มูนิเอล และคุณหนูเดมิเซอร์แวน พอดีว่าฉันอยากจะคุยกับเธออีกเป็นครั้งสุดท้ายซะหน่อยนะ ก็เลยแวะมาหาพวกเธอนี่ไงเล่า
บาทหลวง โคโตมิเนะ
เรียกคุณพ่อก็ได้ ไม่ต้องสนใจชื่อนักหรอก อีกไม่นานการกักตัวสี่วันก็จะจบลงแล้ว ส่วนพวกคณะกรรมการสอบสวนจะทำงานต่อถึงแค่วันพรุ่งนี้ แต่ว่าข้อสงสัยในตัวพวกเธอก็คงจะคลี่คลายหมดแล้วล่ะนะ พวกคนในสมาคมจอมเวทอยากจะจับพวกเธอเอาไว้ แต่ว่าทางศาสนจักรไม่ได้ต้องการแบบนั้น ทั้งการต่อสู้และการอุทิศตนของพวกเธอถูกยอมรับอย่างเป็นทางการแล้ว คนที่เป็นหัวหน้าของฉันบาทหลวงโนอิเองก็นับถือในความกล้าของพวกเธอด้วยเหมือนกัน ท่านได้บอกว่าจงปกป้องพวกเขาจากระบบของสมาคมจอมเวทซะ อย่างน้อยฉันก็อยากจะตอบแทนผู้มีพระคุณของพวกเรา
จะจริงเหรอครับ อย่างนี้พวกเราก็พ้นผิดแล้วงั้นเหรอ
ใช่ อีกไม่กี่ชั่วโมงทีมงานชุดเก่าก็จะถูกปล่อยตัวแล้ว ฉันได้คุยกับคุณโกรูฟเอาไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ
แล้วดาวินชีจังล่ะ
จริงด้วยค่ะ ตัวแทนผอ.ดาวินชีที่ถูกคณะกรรมการสอบสวนเรียกไปตั้งแต่เมื่อคืน จะเป็นยังไงต่อคะ
อ๋อ ลีโอนาร์โดคุงน่ะเหรอ เธอคนนั้นเป็น Servant คงจะปล่อยตัวออกมาไม่ได้หรอกนะ หลังจากสิ้นสุดขั้นตอนนี้ก็คงต้องบังคับให้ออกไปทันที วีรชนจากอดีตนั้นไม่จำเป็นต่อโลกนี้แล้ว ที่นี่คือโลกของคนเป็น ถึงจะเป็นนักบุญมาจากไหนก็ไม่มีข้อยกเว้น เพราะว่าในโลกใหม่นั้นไม่จำเป็นต้องมีประวัติศาสตร์ที่คร่ำครึอีกต่อไปแล้ว
แสดงว่าคุณปฏิเสธเซอร์แวนต์สินะคะ หมายความว่าศาสนจักรอยู่ฝั่งเดียวกับมนุษย์ แต่ก็เป็นศัตรูกับสิ่งลี้ลับเหรอคะ
ไม่ใช่หรอก Servant เป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่ฉันเกลียดน่ะคือแนวคิดที่เรียกว่าวีรชนมากกว่า
แล้วพวกงานของดาวินชีจังล่ะ
ลีโอนาร์โดคุงกำลังง่วนอยู่ในห้องควบคุมตั้งแต่เมื่อคืนเพื่อเริ่มปฏิบัติการละลายน้ำแข็งให้พวก A ทีมอยู่นะทั้งการซ่อม coffin ไปจนถึงการละลายกว่าจะเสร็จก็คงราวๆ สิบหกนาฬิกาของวันนี้อีกไม่กี่นาทีคงมีข่าวว่าทำสำเร็จแจ้งมาแล้วล่ะหลังจากนั้นลีโอนาร์โดคุงกับพวกเธอก็คงต้องแยกจากกัน แต่เรื่องงานเลี้ยงส่งฉันก็พอจะยกเว้นให้ได้ คืนนี้ก็จงค่อยๆเพลิดเพลินกับมื้อแห่งการจากลาซะเถอะนะ หลังจากที่เรื่องจบลงแล้วฉันจะพาพวกเธอขึ้นฮอของฉันแล้วพากลับไปส่งที่ญี่ปุ่นเอง
นั่นมัน
แกมันไว้ใจไม่ได้
เพิ่งจะพบหน้ากันได้ครั้งแรกแต่ก็ถูกเกลียดซะแล้วเหรอ แน่นอนว่าถ้าเธอปฏิเสธฉันก็ไม่บังคับเธอหรอกนะ เพราะว่าเธอเป็นถึง master ผู้หยุดยั้งการสูญสิ้นของมนุษยชาติ ถ้าเธอว่ายังไงฉันก็ว่าตามนั้น
ปฏิบัติการสำเร็จไม่มีผู้เสียชีวิต การละลาย coffin เสร็จสิ้น การละลายจะเสร็จสมบูรณ์ในสามนาที บาทหลวงโคโตมิเนะกรุณามาที่ห้องควบคุมด้วยค่ะ ขณะนี้กำลังเข้าสู่การผ่าตัดกู้ชีพ
การละลาย coffin สำเร็จ ดาวินชีจังทำได้แล้วนะคะ
<laughs> ใช่ ลีโอนาร์โดคุงนั้นยอดเยี่ยมมาก กับอัจฉริยะคนนั้นน่ะฉันเองก็อยากเห็นสิ่งที่เขาซ่อนไว้อยู่เหมือนกันนะ แต่ยังไงก็ถือว่าจบแล้วล่ะนะใช่ไหมล่ะฟูจิมารุคุง สำหรับฉันแล้วทั้งความร่วมมือหรือการควบคุมอารมณ์ความอดทนระดับนี้ของเธอเนี่ย ฉันละเสียดายจริงๆนะ
อะไรงั้นเหรอ
สงสัยอย่างนั้นเหรอ หัวช้าจริงนะนี่ยังไม่เข้าใจอีกหรือยังไง ทั้งที่พวกเธอได้สร้างปาฏิหาริย์เอาไว้แต่ความจริงกลับถูกคนธรรมดาเหยียบย่ำและมองข้ามซะอย่างนั้น
ปฏิบัติการสำเร็จไม่มีผู้เสียชีวิต การละลาย coffin เสร็จสิ้น การละลายจะเสร็จสมบูรณ์ในสามนาที
<laughs> ยอดเยี่ยมมากดาวินชีคุง ฉันต้องมองเธอใหม่แล้ว ทำสิ่งที่ฉันทำไม่ได้แค่ในสามวันนี่มันยอดจริงๆ สงสัยคงต้องพิจารณาเรื่องเธอใหม่ซะแล้วมั้ง ปล่อยให้คนที่มีความสามารถขนาดนี้หลุดมือไปคงน่าเสียดายแย่ ฉันได้รายงานมาว่าเครื่องปั่นไฟของที่นี่มันใช้ยาก เอาตรงๆฉันก็ไม่เข้าใจหรอก แต่ถ้าได้เธอมาเป็นเลขาของฉัน แค่นี้ก็แก้ปัญหาได้แล้ว ว่าไง ฉันใจดีกับคนที่เชื่อฟังนะรู้ไหม
อืม ขอบใจสำหรับเรื่องนั้นนะ แต่ฉันคงขอลาออกไปโดยดีดีกว่า ฉันน่ะสนใจแค่คาวเดียก่อนหน้านี้เท่านั้นละคาวเดียของคุณโกรูฟน่ะไม่น่าดึงดูด แถมไม่น่าสนใจเลยสักนิด คืนนี้หลังจากที่เลี้ยงส่งกับทุกคนแล้ว ฉันก็จะจากไปเงียบๆเองนั่นละ
เฮ้องั้นเหรอ ไม่น่ารักเอาซะเลยนะ เฮ้ย ยังเปิด coffin ไม่ได้อีกเหรอ เลยสามนาทีไปแล้วนะ จะต้องให้ฉันรอถึงเมื่อไหร่กัน อ๋อใช่ลืมบอกไปเลย ให้ความสำคัญกับบอไดสูงสุดเลยนะ เด็กนั่นน่ะทางหอนาฬิกาบอกว่าเป็นดังสมบัติเชียวนะ ทำยังไงก็ได้ให้ฟื้นขึ้นมา ฉันอยากจะสร้างบุญคุณว่าฉันเป็นคนช่วยมันเอาไว้ <laughs>
ครับ กำลังเปิด coffin ครับ เอ๊ะ
นี่มันอะไรกันน่ะ
ไม่มีครับ ไม่สิ ไม่อยู่ครับ ไม่พบร่างของคริสทาเรียวอดามใน coffin เลยครับ
ทางนี้ด้วยครับ Coffin B C D E F G ก็ไม่มีคนอยู่ในนั้นเลยครับ ว่างเปล่าเลย เมื่อกี้ยังมีสัญญาณตอบรับอยู่เลยนี่ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
<laughs> Coffin มันก็เหมือนกล่องที่พิสูจน์อะไรไม่ได้จนกว่าจะลองเปิดมันออก เรื่องการตอบสนองจากข้างในยังไงก็ปลอมได้อยู่แล้ว หมายความว่าในสี่วันนี้มีคนที่สามารถเปิด coffin แล้วก็ปลอมมันได้ก่อนฉันอีกอย่างนั้นน่ะเหรอ แต่ว่าใครกันนะ ไม่สิ ทำยังไงถึงเอาพวกวอร์ได
คำเตือน คำเตือน ผลจากการสังเกตการเวลาในปัจจุบันทำให้เกิดความผิดพลาดขึ้น ผลการสังเกตการไม่มีผลกระทบกับอดีต จากสถิติแล้วเป็นไปได้ยากที่จะตอบสนอง คาดคะเนหรือพยากรณ์ ไม่พบความผิดปกติในค่าสังเกตการ ตรวจสอบไม่พบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ตรวจสอบไม่พบรังสีคอสมิกที่พาดผ่านโลก สัญญาณภาพจากดาวเทียมถูกรบกวน การเชื่อมต่อกับหอสังเกตการณ์เมานาเคอาสูญหาย ณ เวลานี้บนโลกไม่มีที่ใดสามารถสังเกตการณ์ได้เลยค่ะ
ว่าไงนะ
นะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยดาวินชีคุงโอ้โหโอ้โห นะนะนี่มันเกิดอะไรขึ้นฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะแล้วทำไมถึงมีรอยแตกที่คาวเดียสได้ล่ะ
มีการใช้ทรงกลมฟ้าจำลองคาวเดียสมากเกินไป เลนส์สังเกตการชีบาหยุดทำงาน
คราวนี้อะไรอีกล่ะ
ผู้บุกรุกครับ ตรวจจับพลังเวทได้จากประตูหน้าประตูที่สามและประตูที่หกครับ แถมมันกำลังเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
อย่ามัวแต่งงสิ ต่อให้ไม่ใช้ชีบาก็ยังมีกล้องวงจรปิดอยู่ไม่ใช่เหรอ ดึงภาพจากตรงประตูหน้ากับรอบๆคาวเดียมาทีสิ
ครับกำลังแสดงภาพครับ กองทัพนะครับ ทหารชุดดำกำลังปิดล้อมคาวเดีย ไม่สิ มันบุกเข้ามาด้านในแล้วครับ ชัตเตอร์ของประตูที่สามถูกทำลายไปแล้ว
ที่นี่ประตูสามประตูสาม เรากำลังโดนศัตรูไม่ทราบฝ่ายโจมตีเขากำลังเสริมด่วน หน่วยโคลเวอร์เสียชีวิตหมดแล้วย้ำอีกครั้งหน่วยโค
ท่านครับการติดต่อจากหน่วยโคลเวอร์ขาดหายไปยืนยันตัวตนศัตรูไม่ได้ครับ
เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยฉันฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องแบบนี้มาก่อนเลยโคยันสกายาคุง โคยันสกายาคุงไปอยู่ไหนแล้วน่ะ
ประกาศถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนประกาศถึงเจ้าหน้าที่ทุกคน ประตูหน้าและประตูอื่นภายในอาคารปิดการทำงานแล้วทำให้ไม่สามารถเคลื่อนย้ายจากในอาคารไปยังภายนอกได้กรุณารอสักครู่จนกว่าจะเปิดการทำงานอีกครั้ง
ประตูถูกควบคุมไปซะแล้ว ทำยังไงดีล่ะทีนี้ แบบนี้ก็ไม่มีใครหนีได้เลยสิ
นี่หน่วยฮาร์ดขอกำลังเสริมด่วนตอนนี้กำลังยิงปะทะกับกองกำลังไม่ทราบไฟ โถ่ไอ้พวกนี้มันตัวอะไรกันวะเนี่ยพรุนเป็นรังผึ้งแล้วยังฟื้นขึ้นมาได้อีกอะ โถ่ไอ้อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา อย่าอย่า
ท่านครับการติดต่อจากแฟลชโฟขาดหายไปแล้วครับขอคำสั่งด้วยครับ
อะไรกันกองทหารของฉันตายหมดแล้วอย่างนั้นเหรอ อะไรกันนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
บทที่สี่ วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีสองพันสิบเจ็ด
เมื่อกี้นี้มัน เสียงปืนค่ะรุ่นพี่ แต่ทำไมในคาวเดียถึงได้มีเสียงปืนกันล่ะ
อืมเริ่มแล้วล่ะ ลาก่อนนะฟูจิมารุคุงช่างเป็นการจากลาที่น่าเสียดายจริงๆเลย ถ้าคิดจะสู้กับนักล่าพวกนั้นล่ะก็ฉันขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งออกไปข้างนอกสักพักจะดีกว่านะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวสิแต่ล็อกประตูเฉยเลยอ่ะไม่ใช่ว่าจะปล่อยพวกเราหรอกเหรอมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยเฮ้ยข้างนอกอ่ะเสียงปืนตะกี้มันอะไรกัน
หนวกหูเว้ยทำตัวดีๆซะ มันใช่เวลามาโวยวายไหมเนี่ย นี่โคลเวอร์สามฉันจับสัญญาณขอกำลังเสริมได้ ถึงจะคนละพื้นที่แต่ฉันจะไปรวมกลุ่มกับหน่วยสเปซ รอคำสั่งจนกว่าฉันจะไปถึงถ้ามีเจ้าหน้าที่ของคาวเดียมาขวางแล้วก็ให้ยิงทิ้งไปเลย
ไปทั้งที่ล็อกแบบนี้เนี่ยนะริสกะคุงทำยังไงกันดีอะ
ลองหาวิธีออกไปข้างนอกกันก่อนเถอะ
รุ่นพี่คะเห็นมองช่องลมตั้งแต่เมื่อกี้แล้วคิดจะออกไปทางนั้นเหรอคะ มันก็พูดยากสักหน่อยแต่ว่าช่องลมนั้นแคบมากเลย ถ้าแค่ประมาณคุณโฟแล้วก็
เฮ้ยมีอะไรมาชนประตูด้วยมันจะพังแล้วมันจะพังแล้ว
คุณมูนิเอลเงียบหน่อยสิคะ ที่โถงทางเดินฉันสัมผัสตัวตนได้หลายคนเลย แต่ว่าความเข้มข้นของพลังเวทระดับนี้ อย่างกับว่า
ฮะ หรือว่าจะเป็นเซอร์แวน
มาแล้วประตูจะพังแล้ว
ทั้งคู่ก้มลงไปก่อนค่ะ รุ่นพี่คะอนุญาตให้ฉันใช้อาวุธด้วยค่ะ คอยดูด้านหลังให้ทีนะคะ ถ้าใช้พลังของเรจูแล้วก็แค่อีกสักครั้งก็น่าจะ
ไม่ได้นะร่างกายของมาชูจะ
ไม่มีเวลาแล้วค่ะ ฉันไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าฉันฝึกมาตลอดเลยนี่นะ ดาวินชีจังเองก็บอกว่าถ้าจำเป็นต้องสู้ก็ยังใช้ได้ค่ะ เพราะงั้นยังไงก็ ฉันเองก็เป็นแค่ navigator มาตลอดเพราะงั้นฉันก็อยากร่วมสู้ด้วยค่ะ ถ้าไม่งั้นทุกคนก็จะถูกฆ่า แล้วคาเดียของพวกเราก็จะถูกทำลาย ฉันอดคิดแบบนั้นไม่ได้จริงๆขอร้องละค่ะมาสเตอร์ริสกะ
เข้าใจแล้วฝากด้วยล่ะมาชู
สำเร็จแล้วแต่ว่ามาชูเป็นอะไรหรือเปล่าอะฟูจิมารุคุง ดูท่าทางทรมานมากเลยนะเนี่ย
ฉัน ไม่เป็นไรค่ะ ข้างหลังนั่น
เฮ้ยมาแล้วตัวอะไรกันเนี่ยแล้วมันมาจากไหนกันน่ะ
เริ่มการต่อสู้มาสเตอร์ขอคำสั่งด้วยค่ะ
มาชู
ค่ะทำได้แล้วค่ะมาสเตอร์ ให้ฉันได้สู้อีกครั้งเถอะ
อย่าบ้าไปหน่อยเลยนะสู้ไม่ได้หรอกมาชูนี่เป็นบ้าเกินไปแล้วนะ ถึงฉันจะเป็นแค่โอเปอเรเตอร์ห้องควบคุมแต่ว่าขอพูดหน่อยเหอะพลังตอนเนี้ยมีไปถึงครึ่งของเมื่อก่อนด้วยซ้ำแล้วจะให้เด็กที่เป็นแบบนี้เอาไปสู้อย่างนั้นเหรอ ฟูจิมารุคุงที่เนี่ยเหลือแค่เธอกับฉันแล้วนะ เต็มไปหมดเลยอะ
โล่ มันหนักจริงๆทั้งที่ฝึกไปขนาดนั้นแล้วแท้ๆทำไมกัน มาสเตอร์คุณมูนิเอลตรงนี้ฉันจะล่อเอาไว้เองค่ะ จะยันพวกนี้ให้อยู่แค่ที่ทางเดินอาศัยจังหวะนี้หนีไปอีกทางเถอะค่ะ
ถ้าเป็น master แล้วก็ ต้องช่วยสู้จนถึงที่สุดสิ
แต่ว่า
เธอเน่ะหัดอ้อน master บ้างก็ดีนะ อุตส่าห์ได้กลับมาเป็นคู่หูร่วมสู้ด้วยกันในรอบปีทั้งทีนี่นะ
คุณโฮม
รอผมอยู่หรือเปล่า แต่ว่า นั่นแหละสิ่งที่ผมต้องการ เพราะว่านักสืบน่ะคือพวกแบบนั้นยังไงล่ะ
บทที่ ห้า วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันสิบเจ็ด
เรื่องก็เท่านี้ สถานการณ์ตอนนี้ก็ตามที่บอกไป คาวเดียถูกกองกำลังไม่ทราบฝ่ายโจมตี ประตูทั้งหมดถูกปิดกั้น ไม่สามารถออกไปไหนได้เลย เมื่อกี้พวกบริการของคุณโกรูฟก็ไปช่วยแล้ว แต่คิดว่าคงถูกจัดการไปหมดแล้วละมั้ง สิ่งที่พวกเราต้องทำมันง่ายมากๆ ถ้าหนีออกไปด้านนอกไม่ได้ก็หนีลงใต้ดินซะสิ ห้องเก็บของที่อยู่ใต้ดินยังไม่ถูกศัตรูควบคุม ที่นั่นมีตู้คอนเทนเนอร์ที่สามารถใช้เป็นที่หลบภัยได้ ระหว่างทางที่ฉันมาที่นี่ ฉันได้ช่วยสตาฟไปประมาณสี่คน และก็บอกให้พวกเขาตรงไปที่ห้องเก็บของแล้ว พวกเธอก็ควรรีบไปนะ ตอนนี้ไม่มีศัตรูอยู่แน่ ถ้าทางพวกนั้นกำลังพยายามยึดห้องควบคุมอยู่ ถ้ามันควบคุมได้แล้วก็ พวกที่อยู่ชั้นใต้ดินคงโดนเจอแน่ๆ
ห้องเก็บของเหรอ อ๋อ ถ้าสำหรับขนของไปทางภูเขาอย่างนั้นเหรอ จริงด้วยสิ ถ้าที่นั่นแล้วก็น่าจะใช้เป็นที่หลบภัยได้นะ ช่วยได้มากเลยล่ะ มาชู ฟูจิมารุคุง เรารีบไปที่นั่นกันเถอะ
นั่นมันก็ใช่ล่ะค่ะ แต่ว่า
จะให้ทิ้งดาวินชีจังไว้ไม่ได้หรอก คุณมูนิเอลไปก่อนเลย
รุ่นพี่
เอาจริงดิ ก็เพิ่งพูดหยกๆว่าที่ห้องควบคุมตอนเนี้ยสถานการณ์ย่ำแย่สุดๆเลยไม่ใช่เหรอ
ดูเหมือนจะเตรียมใจไว้แล้วสินะ ดี ถ้างั้นนี่คือคำแนะนำจากผม จงไปที่ห้องควบคุมจากบันได แอล สอง ซะ ผู้ทหารชุดดำที่อยู่ฝั่งตรงข้าม คุณดาวินชีน่าจะอยู่ที่ห้องทำงาน ไม่ว่าทางไหนก็ต้องผ่านห้องควบคุม หลังจากที่รวมกันแล้วให้มาที่ห้องเก็บของ ห้ามแวะไปที่ไหนเด็ดขาด ขอโทษทีที่ผมไปด้วยไม่ได้
เอ๊ะ โฮมส์ไม่ได้จะไปด้วยอย่างนั้นเหรอ
ไม่หรอกค่ะ คุณโฮมีเรื่องอื่นที่ต้องทำอยู่ค่ะ ใช่ไหมคะมาสเตอร์
ถึงมันจะน่ากลัวก็เถอะ แต่ฉันก็ยังมีมาชูอยู่
ใช่ตามนั่นแหละมิสริสกะ การช่วยดาวินชีผมขอฝากเธอด้วยนะ ส่วนมูนิเอลคุง ผมจะปกป้องเธอระหว่างที่ไปห้องเก็บของเอง
เออไม่สิ แค่ผมเหรอ แต่ว่านั่นสินะ มันก็ต้องแบบนั้นนั่นแหละ ขอโทษนะมาชู ฟูจิมารุคุง ฉันไปก่อนนะ ไว้เจอกันอีกทีที่ห้องเก็บของแล้วกัน
ค่ะ คุณมูนิเอลก็ระวังตัวด้วย คุณโฮมฝากด้วยนะคะ
แน่นอน พวกเธอเองก็ระวังตัวด้วย
ออกมาจากด้านหลังของห้องควบคุมได้แล้ว มาถึงโดยไม่ถูกพวกทหารชุดดำเจอก็จริง ตามที่คุณโฮมพูดเลย ดูเหมือนห้องควบคุมจะถูกยึดไปแล้ว ไม่เห็นตัวแทนผอ.ดาวินชีอยู่เลย ถอยไปที่ด้านในของห้องทำงานหรือเปล่า เอ๊ะ นั่นมัน
นี่ยังหากราฟตัวอย่างไม่เจออีกเหรอ ถ้าที่ main server ไม่มี มันก็ต้องมีซ่อนที่ไหนสักที่สิ ภารกิจหลักในครั้งนี้ก็คือการควบคุมคาวเดีย ส่วนภารกิจรองคือการนำข้อมูลนั่นกลับไปนะ ถ้าพวกเธอจะฆ่าคนที่นี่ไป ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ข้อมูลนั่นสำหรับฉันมันสำคัญมากนะบอกไว้ก่อนอ๋อให้ตายสิ เพราะข้าไม่เลี้ยงมันก็เลยเป็นแบบนี้นะสิ ถึงจะบอกว่าเป็นทหารโอปริสนิกีก็เถอะ แต่ใช้ไม่ได้เลย จับ servant สักคนก็ยังไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่ช่างเถอะ ยึดห้องควบคุมได้แล้วนี่นา พวกเธอเฝ้าอยู่ตรงนี้นะ อีกเดียวเจ้าหญิงท่านจะเสด็จมาแล้ว เรื่องการต้อนรับขุนนางอะไรพวกนี้ คงเข้าใจอยู่ใช่ไหม
นั่นมันโคยันสกายา
น่าจะใช่นะคะ แต่ว่าโอปริชนิกี ชื่อนี้เหมือนเคยได้ยินที่ไหนเลย ไม่สิ ตอนนี้ต้องคิดถึงเรื่องช่วยเหลือตัวแทนผอ.ดาวินชีก่อน แล้วก็ไปที่ห้องทำงานกันเถอะค่ะมาสเตอร์ ทหารกองนั้นดูท่าทางจะไม่ขยับออกจากห้องควบคุมเลยนะคะ เธอต้องขังตัวเองอยู่ในห้องทำงานแน่ค่ะ
อ้าวไง มาจนได้สินะริสิกะจัง กำลังคิดอยู่เลยว่าจะมาช่วยฉันไหมนะ อย่างนี้ก็ค่อยคุ้มค่าที่อุตส่าห์ปักใจเชื่อหน่อย
ดาวินชีจัง โชคดีจังเลย ปลอดภัยดีนะคะ
ใช่ ประมาณนั้นแหละ เมื่อกี้ก็ถือว่าตึงเครียดอยู่ แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วล่ะ สู้กับพวกนั้นลำบากมากเลย ต่อให้จัดการไปเท่าไหร่ก็กลับมายืนได้ใหม่อีกครั้งอยู่ดีอะ เข้าใจความรู้สึกน้ำตาลที่ถูกมดรุมล้อมเลยล่ะ ไม่สิไม่สิ ต้องเป็นฝูงปิรันย่าที่รุมเนื้อชิ้นเดียวมากกว่ามั้ง อ่าว่าแต่มาชูกลายเป็นอาวุธไปแล้วสินะ อุตส่าห์มีโอกาสที่จะได้ร่างกายที่สมบูรณ์แล้วทั้งที แบบนี้คงต้องเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่แรกเลยสินะ
ขอโทษค่ะ ทั้งทั้งที่ทุกคนเป็นห่วงฉันถึงขนาดนี้แท้ๆ
อืม ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเธอตัดสินใจแบบนั้นถึงได้ช่วยฉันกับริสกะจังเอาไว้ได้ เอาละริสกะคุง ไว้ค่อยอธิบายรายละเอียดที่จำเป็นทีหลังนะ อ๋อ ได้เจอโฮมส์หรือเปล่า เขายังอยู่ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นก็คงไม่ได้บอกเรื่องที่จะใช้รถขนของหนีสินะ ฉันเองก็ควรจะรวมตัวกับพวกเธอแล้วก็ตรงไปที่รถขนของเลย แต่ว่าลืมของไว้นะสิ จะให้เจ้านี่ไปอยู่ในมือของพวกนั้นไม่ได้เด็ดขาดเลย เพราะนี่คือข้อมูลวีรชนที่เธอทำพันธสัญญาไว้จนถึงตอนนี้ยังไงล่ะ ก็ถ้าให้พูดตรงๆก็คือสำเนาของโชคชะตาที่ถูกบันทึกไว้เป็นกราฟยังไงล่ะ ขอแค่มีเจ้านี่กับมาชูแล้วแล้วก็จะสามารถอัญเชิญวีรชนได้อีกครั้ง สิ่งที่จำเป็นมากๆในการที่ทำให้มันทำงานได้ ก็คือกระแสวิญญาณของเป้าหมายกับไฟฟ้านั่นแหละ คาวเดียในตอนนี้ยังใช้งานมันไม่ได้ แต่ถ้าผ่านไปก็คงมีทางอยู่แล้วมั้งนะ สิ่งที่พวกนั้นกำลังค้นหาอยู่ก็คงเป็นกราฟวิญญาณอันนี้ละมั้ง ตอนแรกคิดว่าแค่ย้ายมาเก็บในกระเป๋าเพื่อมาเป็นมาตรการป้องกันของคุณโกรูฟเท่านั้นเอง ว่าไปถ้ามาชูกับริสกะจังมาช่วยแล้วก็คงผ่านห้องควบคุมไปได้แน่ <laughs> มาชู ฉันรู้ว่าเธอไม่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ แต่ว่าช่วยอดทนต่อสู้อีกสักนิดจะได้ไหม ถือว่าฉันขอร้องล่ะ
แน่นอนค่ะ ฉันขอร่วมด้วยนะคะ ตัวแทนผอ.ดาวินชี
หืม ดีละ เรื่อง backup ก็ต้องฝากพวกเธอแล้วล่ะ กำจัดทหารชุดดำที่อยู่ตรงทางเดิน แล้วก็มุ่งตรงไปที่รถขนของกันเถอะ ไม่ว่ายังไงเจ้าพวกนั้นก็คงจะขวางเราไว้ที่ห้องควบคุม แต่ว่าเราจะเลี่ยงการต่อสู้ที่นั่น พวกเธออาจจะเห็นแล้วก็ได้ว่ามีการกระหน่ำโจมตีไปที่คาวเดียส ก็ไม่รู้ว่าทำไมอะนะ แต่ว่าโดยปกติแล้วจะถูกปัดป้องโดยม่านพลังที่แข็งแกร่งแท้ๆ นี่เหมือนกับพวกมันจะผนึกคาวเดียสเพราะไม่อยากให้ใครไปยุ่งเลยอะ คาวเดียสในตอนนี้เนี่ยสามารถทำให้พังทางกายภาพได้ แค่ถักถากก็ทำให้เกิดรอยได้แล้ว ฉันเองก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ถ้าสมมุติว่ามันเกิดพังขึ้นมาจริงๆ ก็ไม่มีทางที่จะซ่อมได้แล้วล่ะ
รับทราบค่ะ ไปกันเถอะ
อืม เข้มแข็งดีมาก นึกถึงตอนที่สู้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เข้าไว้ เธอเนี่ยเติบโตขึ้นแล้วจริงๆ พับผาสิ ถึงฉันไม่อยู่ก็ยังทำได้นี่นา แต่ก็ขอบคุณนะที่มาช่วยฉันไว้ จะว่าไปฉันก็ยังคงรักษาการอยู่นี่นะ แบบนี้ต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้หนีไปที่รถขนของได้อย่างปลอดภัยแล้วล่ะ